ฮัลโหล วันนี้จะมาคุยว่าโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกทานคู่ดีกว่าทานเดี่ยวยังไง โปรไบโอติกคือแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้การทานโปรไบโอติกเป็นประจำจะช่วย กระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้บีบตัวธรรมชาติและขับถ่ายเป็นประจำ ส่วนพรีไบโอติกคือใยอาหารที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ เช่นไฟเบอร์จากผักผลไม้ แต่เมื่อลงไปสู่ลำไส้แล้ว จะกลายเป็นอาหารชั้นดีให้กับโปรไบโอติก ฉะนั้นการทานโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกต่างก็ช่วยเสริมสุขภาพระบบทางเดินอาหารทั้งสองตัว จึงจำเป็นต้องทานพร้อมกันทั้งคู่เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้แบบทวีคูณ โดยเฉพาะคนที่ทานเนื้อสัตว์มาเป็นเวลานานๆนะคะ จุลินทรีย์ตัวดีจะลดลงไปมาก จึงจำเป็นต้องทาน ไบออสเซเว่นคู่กับโปรไบโอนิกคู่กัน จะไปเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ในระดับที่สมดุล อย่าลืมทานนะคะ คู่กันคู่กันคู่กัน Good night ค่ะ